ลูกเสือสื่อสารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย นำเสนอภาพยนตร์สั้นเรื่อง เปิดปม
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ราชนกแสงสีผู้ดำเนินรายการ วันนี้นะคะ พวกเรานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มกิจกรรมชุมนุมลูกเสือสื่อสารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย จะมานำเสนอเรื่องสั้นในชื่อเรื่องที่ว่า เปิดปม ในเรื่องสั้นของพวกเรานะคะ จะนำเสนอในเนื้อหาของความรุนแรงในรอบรั้วโรงเรียนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้สังคมไทยสามารถเกิดความรุนแรงได้ทุกหนทุกแห่ง ซึ่งมาจากหลาย ๆ สาเหตุด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด้านเทคโนโลยี อุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร เทคโนโลยีต่าง ๆ ที่ให้ความอำนวยความสะดวก ที่จะก่อประโยชน์ให้ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี และการพัฒนาบุคคลทางด้านจิตใจ การปลูกฝังจิตสำนึกทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเช่นกันค่ะ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดจากจุดเล็ก ๆ คือเกิดจากเยาวชน ในการที่จะใช้สื่อต่างๆ โดยไม่ได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และไปจนถึงระดับของสังคม ซึ่งความรุนแรงจากที่ได้กล่าวไว้นะคะว่า เกิดได้ทุกหนทุกแห่งแม้แต่ในสถานศึกษาโรงเรียน เป็นแหล่งความรู้แหล่งปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนไทยหลาย ๆ คน ก็สามารถเกิดความรุนแรงได้เช่นกันค่ะ ซึ่งก็เกิดจากสาเหตุหลาย ๆ อย่าง จะเป็นสาเหตุอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมจากเรื่องสั้น ในชื่อเรื่องที่ว่าเปิดปม ป้าไม้ไปหยิบเอาเองก็จะไปไหนก็ไปเอาเองนะพอดีแม่ต้องรีบไปทำงานก่อนนะ
นี่นี่นี่มาก่อนทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน เดี๋ยวนี่ทำไมรองเท้าแต่งมาอย่างนี้ นี่เสื้อเธอนี่ทำไมไม่ใส่ให้เรียบร้อย ผมผ้าหน้าผมนี่ทำไมไม่แต่งให้เรียบร้อย นี่กระเป๋าทำไมไม่มาตามกฎ ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องพี่กินก่อนไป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  ไปพี่
พี่มันไปพี่กินก่อน
อ้าวทำไมกินได้
ทำไมอ่ะเรื่องของกูนี่
ก็พี่จะกินก่อนมีปัญหาไหม
ไปไม่ได้วะ เมื่อกี้ไปโรงอาหารมาว่ะแม่งมีพี่สองคนโคตรตีเลย เออ กินน้ำแม่งไม่กินน้ำอ่ะ
น้องคะที่พี่ค่ะ ออกหน่อย
พี่นั่งออก
ออกค่ะ นั่งนี่ทำไม
เฮ้ย อะไรมึงอ่ะ
อะไร
พี่
ไม่ได้
กูนั่งอยู่ตั้งนานแล้วมึงมาใหม่กูจะนั่งนี่ทำไม
ที่อื่นก็ว่างมึงก็ไปนั่ง
แล้วที่กู
จะมีปัญหาไหม
มีควงที่ไหนล่ะ
แน่เจอดีแน่
หมอคะลูกของดิฉันเป็นไงบ้างคะ
ยังดีนะครับที่สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนและอีกสัก2-3 วันออกจากโรงพยาบาลได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะคุณหมอ ไม่เป็นไรนะ
ผมก็ไม่รู้ที่ผ่านมาผมกำลังคิดอะไร นี่ผมกำลังทำอะไรลงไป คนที่อยู่รอบข้างผมมันก็เป็นอย่างผม แม่ผม ผมเป็นคนที่ไม่ได้รักผม ผมควรที่จะคิดได้เอง ผมไม่รู้เลยว่าผมคิดอะไรตอนนี้จะช่วยอะไรดีขึ้นหรือเปล่า แต่ผมต้องเสียดายเวลา เสียดายทุกๆอย่าง ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ผมขอโทษครับแม่